คุณแม่ปัจจุบันนี้อายุ75เริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
10 ปีจะได้แล้วมั้งวันแรกที่มันปวดรุนแรงนั่งถอนหญ้าอยู่งอเข่าอย่างนั้นนะ
ครับ
อุ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องให้ลูกพาไปหาหมอเขาบอกว่าข้อเข่ามันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำพออยู่มาอีกไม่เท่าไรเจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
อืม อ่าฮะ อ๋อ
ทีนี้กะจะไปผ่าตัดจะเปลี่ยนข้อเข่า
คือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
แล้วคุณหมอบอกไงฮะต้องผ่าตัด
ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยแล้วมันจะต้องคอยคิวว่างี้เอ๊ะทีนี้ทานขวดสีชมพูนั่นเข้าไป
อ๋อบิมสีชมพูเข้าไป
ค่ะค่ะทานเช้าสองเย็นสองแล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมขึ้นก็
เบาๆมันคือมันไม่ปวด
มันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้วก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัด
ผ่าตัดไม่ได้ผ่าไงตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ยังไม่ถึงคิว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลย
จะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่าอย่างนี้ไม่ผ่าแต่คุณยาย
ไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้แล้ว
โอ้
เมื่อก่อนไม้เท้าอะไรที่ เป็นสี่ขานั่นนะเท้าไป
เว็บ walker นะฮะ ตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วก็มาใช้ไอ้ที่แบบสระอาอะไรนั่นแหละ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาสักอย่างแล้วไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สักอย่างละ
ค่ะ
ขึ้นชั้น3 ได้
ขึ้นชั้น 3ได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านหัวเข่ามันจะดังอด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 
อ๋อ
จะต้องโหนราวบันไดไว้
ครับครับ
ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอะ
อืมอืม
แล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้สบาย
ครับ ข้อเข่าเสื่อมนี่คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยแล้วท่านบอกไหมครับว่ารุนแรงแค่ไหน
รุนแรงเพราะว่าปวดมากปวดบวมค่ะ
ทั้งสองข้าง
สองข้างเลยค่ะเพราะที่ฉันนั่งทำงานนะคะจะนั่งตั้งแต่9 โมงเช้าถึง4 โมงครึ่งเพราะฉันรับราชการนะคะ
อืม
ก็ค่ะพอเย็นขึ้นมานะคะบวมเดินก็ปวดปวดถึงในกระดูกค่ะนะคะก็ทานยาแก้ปวดเป็นนานมากประมาณ 2-3 ปีจนทนไม่ไหวก็ไปพบแพทย์ก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาทาก็ยาทานะคะพอทาเข้าไปก็ไม่ได้ร้อนเข้าไปถึงในกระดูกเพราะมันจะปวดลึกเข้าไปในกระดูกค่ะ
อืม
จะมีน้ำที่ข้อเข่าแล้วก็ลงมาที่ข้อพับจับได้ประมาณเท่าไข่เป็ดมันจะเป็นเหมือนน้ำถุงน้ำนะคะเคยไปเจาะที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ครั้งละ40 ซีซีค่ะ
คุณหมอสุดท้ายให้คำแนะนำยังไง
ก็คือแนะนำให้กายภาพบำบัดนะคะก็ดีขึ้นบ้างแต่ไม่ได้เจ้าว่าหายเลยนะคะลูกสาวนะก็เจอบิมเข้าครั้งแรกใช้น้ำมังคุดค่ะประมาณ1
อืม อืม
อาทิตย์ดีขึ้นเข่าก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งว่ายาของหมอนี่ดิฉันไม่ได้รับประทานแล้วค่ะ
อยู่ดีก็มีซิสตามมาอีก
ซีสอาจจะเกิดขึ้นแล้วแต่ดิฉันไม่ทราบเพราะว่าคือไม่เคยสังเกตหมอโรงพยาบาล พิสูจน์แล้วว่าเป็นซีสแต่ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะเป็นถุงน้ำธรรมดาแล้วก็นัดผ่าตัดดิฉันไปหาเมื่อเดือนตุลานะคะก็นัดไป3 ธันวาทำการผ่าตัดแล้วก็จะขูดที่เป็นก้อนซีสออกดิฉันก็ทานบิม ไปเรื่อยๆอยู่ๆมามันยุบก็มีความสุขเพราะว่าสุขภาพก็ดีป่วยก็ไม่เป็นไม่
ข้อก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
อาการของ ซีสก็ยุบลง
ยุบลงโดยที่ไม่ต้องไปทานยาอย่างอื่นคือบีมอย่างเดียว
สีอะไรฮะ
สีชมพูกับน้ำมังคุด
ปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมไปหาคุณหมอก่อนป่ะครับ
อ๋อตอนนั้นไปหาคุณหมอค่ะรักษาทั่วหมดแล้วปวดมาก
ข้างเดียวหรือสองข้าง
ข้างเดียวข้างนี้ไม่ได้ล้มยืนมากเพราะเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารอยู่ที่พัทยาก็คือว่าแต่ใช้ข้างนี้มากกว่ายิบนี้ยิบนี้หันมาข้างนี้จะต้องเรารับน้ำหนักไว้เลย
ยืนมาก แล้วต้องทำยังไงให้คุณหมอบอกไหมครับ
คุณหมอบอกว่าห้ามยืนนานๆห้ามนั่งยองแล้วห้ามทำอะไรที่กิจกรรมเกี่ยวกับข้าวเยอะๆแล้วถ้าไม่หายต้องไปผ่าตัด
แล้วเขาบอกไหมว่าเจ็บไหมค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
120,000เขาบอกงั้นไม่เอาหรอกจ้ะ
คราวนี้ตัวเองเจ็บเข่า
บอกเขาปรึกษาน้องสาว
สีอะไรเขาส่งสีอะไรมาให้
สี่ที่ชมพู16 ธันวา
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะ16 ธันวากินได้17
จ้ะ
18 19 20ลูกโดนเรือชนที่ระยองก็ไปเลย20นั้นก็ไปเลยไประยองเลยลืมเอาไปไม่ได้ทีนี้ก็ มันก็เอ๊ะทำไมมันดีขึ้นวะไปเฝ้าลูกไปเดินขึ้นบันไดเอ๊ะทำไมมันดีขึ้นมันเกิดจากอะไรก็ไม่ได้สนใจว่ามันเกิดจากอันนี้ใช่ไหมล่ะ
เพราะมันห่วงลูกอยู่
เพราะเป็นห่วงลูกอยู่คนนี้
ใช่ไหม
ฉันก็วันที่29ฉันกลับจังหวัดกาญก็ขับรถเองนะคะขับรถตั้งแต่ระยองไม่ปวดเอ๊ะสงสัยไอ้บีมเนี่ยมันคงจะดีฉันก็คิดนะ ก็กินต่อมาอีกยันวันที่6เขาก็มีแข่งไงเต้นฮูลาฮูปที่หมู่บ้าน
ลองของไปแข่งเต้นฮูลาฮูป
ลอง ใช่แล้วเต้นฮูลาฮูปทีนี้ทำไมมันไม่ปวด ธรรมดาเต้นฮูลาฮูปมันจะต้องเหวี่ยง
มันต้องเหวี่ยงตัว
มันจะต้องใช้เข่าใช่ไหมต้องเต้นจังหวะอะไรเพลงอะไรออกมาเงี้ย
เต้นยังไงเต้นยังไงตอนเต้น
เต้นฮูลาฮูปมันก็จะไปอย่างนี้เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ
นี่เพื่อให้พิสูจน์ว่ายังไม่เจ็บนะ
อ่ะ อันนี้ไม่เจ็บเราต้องไปอย่างนี้50มันมีเป็นห่วงๆอ่ะเราก็จะไปอย่างนี้50ถ้าว่า
เดี๋ยววันนี้ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเรา เช้า 2 แคปซูล ก่อนนอน 2 แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร 3 ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช 5 ชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
094 435 0404 089-071-8889